PUBG เล่นให้เก่งต้องเล่นยังไงคะใครบอกหน่อย
Marked a location.
หมายิงอยู่ตรงไหน
Help!
ว้ายเจ็บอุ้ยคน คานมาคานมา สาวๆ เจเจ cover โมตามอยู่ เจเจ <laughs> นี่เดี๋ยวฉันชูบเดี๋ยวฉันชูบ โอ้มาแล้วมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วใครทิ้งอะไรเนี่ย มันต้องอย่างนั้น งูตุง ไหนคะไหนคะ นี่
Awesome. Thanks. Awesome.